ปลากระป๋องที่ชอบเลยโลซ่า คุณภาพเหมาะใช่ไหมอร่อยกว่าปะหรือยังไงทำไมถึงเลือกโลซ่า
โรซ่ามันอร่อย
โลซ่ามันอร่อย
มันซอสมันนิ่ม
ซอสมันอร่อยเลยเรียกโลซ่า ใส่อะไรมะนาวลงไปนี่มะนาวพันธุ์ดีเปรี้ยวไหม มันจะเปรี้ยวเกินป่ะใส่ไปลูกเดียวเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อืมเขาก็กลัวเปรี้ยวเกิน
มันมีสามลูก
ไม่เปรี้ยวก็ใส่ได้
อ่าใส่อะไรอีก พริกเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยจะได้เผ็ดๆ
อืม เดี๋ยวรอน้ำปลามัน
ใส่มะนาว รอน้ำปลา ใส่อะไรเนี่ยหัวปี ที่หั่นแช่มะขามไว้จะไม่ดำ
ใส่หมดเลยเนี่ย
ใส่หมดเลยอร่อยเออ ใส่หมดเลยนี่นะหัวปลี
เดี๋ยวปีกินมันมีประโยชน์
เคล็ดลับของหัวปลีที่ไม่ให้ฝาดคือเอาลูกกล้วยใช่ไหมเป็นกล้วยเล็กๆเอาออกเราจะกินแค่เปลือกมัน มันจะไม่ฝาดใช่ไหมเนี่ย แต่กล้วยที่เป็นกล้วยอ่ะเป็นผลเล็กๆอ่ะ
อืมแต่ในในเล็กๆช่างมันแต่ข้างนอกก็ต้องดึงออกมันจะไม่ฝาด
ที่ลูกใหญ่ๆจะฝาดที่นั่น นะแล้วก็ใส่น้ำปลาตาหน่อไม้ลงไป
เนาะ
ใส่น้ำตาลทรายหนึ่ง
ไม่ไม่ถึงหรอกน้อย
ครึ่งช้อนโต๊ะเอ้ยครึ่งช้อนชาอ่านะ แล้วก็คนคนคนไปนี่คือการยำปลากระป๋องโลซ่าน้ำปลาหน่อไม้ ใส่ด้วยหัวปลี จากเพื่อนบ้านเอามาให้อีกแหละ <laughs> เมื่อวานนั้นขี่จักรยานไปไปเจอเพื่อนบ้านอยู่ระหว่างทางก็บอกเอาหัวปลีไปกินไหมเอาจอดจอดจอดทำไมเหรอเอาหัวปลีไปกินอ่ะก็ได้หัวปลีมาหนึ่งหัว วันนั้นขี่จักรยานไปรอบหมู่บ้านแล้วนะ รับบริจาค
หมูนี่ที่แกมึง ป่วยอีกตอนเย็น
อ่าเมื่อวานก็มีเพื่อนให้กล้วยไปอีกสองหวีสามหวีนะก็แบ่งต่อต่อกินไม่หมดก็ต้องแบ่งต่อกันไปอีก
มีเพื่อนที่น่ารัก
อ่านี่ใส่ลงไปครับพริก
อ่าพริกต้นหอมผักชี
พริกหอมผักชี แล้วก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันก็จะได้ยำปลากระป๋องหัวปลี
ยำปลากระป๋องใส่หัวปลี
อ่าคนคนแล้วจะชิมกัน นะอร่อยได้ง่ายๆแซ่บๆหลายๆดูดิ ขาดอะไรก็ใส่ลงไปนะส่วนมากก็จะเค็มก็จะมีอยู่แล้วเปรี้ยวแล้วก็มีมะนาวน้ำตาลก็ใส่ไปนิดนึงเพื่อชูรส
ก็แล้วแต่ อ่ะเอาช้อนมาชิม
เอาช้อนมาชิมขอช้อนหน่อย
ช้อนตรงนั้น จะใส่หมดไหมวะเนี่ยหัวปี
อ่ามานี่ชิมกันครับท่านผู้ชม รายการอาหาร อืมเราจะเล่าให้ฟัง
เป็นไงคะ
อืม
รสชาติ
ปลาอร่อย
อร่อย
ขาดเปรี้ยว
อืม
จากมะนาวพันธุ์ดีของเราปลูกเอง จากต้นนี่หัวปลีกรอบ
เต็มเลยมะนาวตอนเนี้ย
อืมขาดเปรี้ยวนิดนึงเดี๋ยวรอมะนาว อ่ะมาดูมะนาวนี่ น้ำไหลโจกโอ้ อืมกลิ่นมะนาวหอมฉุน
กลิ่นหอมจากมะนาวแท้ๆ
อ่ะแล้วก็มาคนกัน คนให้เข้ากัน อ๋อมีใครมาอีกแล้ว
เอาชิมเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวชิมกันมีใครมาอีกแล้วเนี่ย
เป็นไง อร่อยไหม
เดี๋ยวก็ยังไม่รู้รส
<laughs> รถบัสรถเมล์
อืม
พอดีไหม พอดีไหม
อืมโอเคเปรี้ยวแล้วโอเครสชาติดี
เค็มแล้วใช่ไหมเค็มแล้วใช่ไหม
เค็มแล้วเค็มแล้วปลากระป๋องก็เค็ม โอเคพร้อมเสิร์ฟ
อ่า เสร็จแล้วนะคะยำ